มาแล้วครับผมกำลังจะเช็คของ วันนี้เช็คนอกร้านครับผม หน้าตาครับผม ซี บี แอล พี เอช สี่พันแปด นะครับ สเปคก็พันสองที่สี่โอห์มครับผม ถ้าขับกลางแหลมนี่เหลือๆเลยครับ ช่องละสามดอกนี่แน่นอนครับ อิ่มๆเหลือๆ ผ่านแน่นอนครับ การันตีรับประกันหนึ่งปีครับผม วิธีการต่อนะครับ อยู่ที่เราจะใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเป็นสเตอริโอทั้งหมด เราก็สัญญาณเข้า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 เป็นสี่เส้นนะครับ แล้วก็สัญญาณออกไปหาลำโพง ก็ A B C D ปกตินะครับ ถ้าเราอยากใช้สัญญาณแค่สองเส้น เราเลื่อนตรงนี้ให้มาอยู่คำว่า parallel นะครับ สัญญาณ ถ้ามันเบา มันไม่แรงก็ขยับมานะครับ ตั้งไว้ตรงกลางก็ได้ แต่ส่วนมาก ผมจะตั้งไว้ที่ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้คือสัญญาณจาก mix จาก cross มาเท่าไหร่ มันก็จะได้รับสัญญาณธรรมดา อ่า ส่วนฝั่งนี้นะครับ เขาจะแยกเป็นซีกนะครับ ซีกนี้ A กับ B ซีกนี้ C กับ D นะครับ ช่วงนี้ถ้าเราอยากกดเป็น bridge ถ้าจะขับเบส ถ้าอยากให้มันแรงก็เลื่อนมาหาคำว่า bridge นะครับ ถ้าจะใช้เป็นช่องช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ต้องตั้งอยู่ที่สเตอริโอ ถ้าจะใช้เป็นสัญญาณเข้าช่อง A อย่างเดียว ให้ A กับ B เสียงเดียวกัน เราก็ต้องเลื่อนมา parallel นะครับ แบบนี้แหละครับ แบบที่เขาบอก แล้วก็มีระบุไว้ให้ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ